ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาปล่อยโคมลอยโคมหรือว่าโคมลอยนะครับ ในวันยี่เป็งนะครับ เอาอย่ามาดูความพร้อมเลยนะครับ ว่าไปในห้องแล้วครับ การเตรียมตัวของศาลาไปในห้องนะครับ เตรียมความพร้อมของเรานะครับก็เลยเราจะ ทำการจุดนั่นเลยที่เราจะไปตาล ตาลให้ตุ๊เจ้าก่อนนะครับ ทำเป็นพิธีนะครับ เราลอยไปกับ จุดวัตถุประสงค์ก็ จะเพื่อไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีนะครับ บางบางท่านบางคนก็ก็จะสะเดาะเคราะห์ปล่อยเคราะห์ปล่อยนามนะครับ เพื่อมันลอยไปกับโคมนะครับโคมลอยนะครับ ต่อไปจะได้มีความสุข กำลัง ครับนี่ก็จะเป็นมุดนะครับมุดที่เราใช้ไปชุบน้ำมันนะครับแล้วก็จุดไฟ ไว้ห่มกลมนะครับ อันนี้เราจะเอาเป็นที่กันไฟล้วงไฟไหม้กลมนะครับ เราจะเอา
ยังของหน่อยบ่ล่ะ
ซุปกับ มุดไฟนี่นะครับเอาละครับ ลูกแรกนะครับ จากที่นะครับลูกแรก ลูกแรกครับ อันนี้เอาพัดลมเป่าเอาลมเข้าก่อนนะครับ นี่นะครับชุบน้ำมันเรียบร้อยนะครับพร้อมจุดแล้วเนอะ น้ำมันก๊าซนะครับน้ำมันก๊าซร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าครับ ลูกแรกจะลอง ประเดิมแล้วนะครับ จูดแล้วครับ
ไปเป็นลูกอย่าง
เอามาโทรอ่ะเอาพกก็เลย
เอาเลยเลยใส่เลย
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน สุกไปแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวมันแข่งมันก็ปื้นขึ้นเหรอ
เดี๋ยวเราทำการจุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ รอมันเข่งเนี่ย รอควันเข้าไปอัดอยู่ในโคมให้มันเต็มๆนะครับ อ่าแล้วขึ้นไปแล้วนะครับ เอาวะ เอาช่วยเอาไม้ไป
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one,
เอาแล้วครับปล่อยแล้วนะครับ
zero.
ลูกแรกขึ้นไปแล้วครับ มือกองกองมามีเตี้ยเขาตีมา ขึ้นไปแล้วครับ เครื่องบินลงมาแล้วครับ เครื่องบินลงไปหนึ่งลำแล้วนะครับ เครื่องบินค้างแหมอยู่นะครับมันยังไม่ลงหมดเลย อ๋อแล้วเครื่องบินลงแหมลำแล้วนะครับ ห่างลงมาแล้วนะครับ ปล่อยห่างลงมาแล้ว นะครับแกนที่สองครับแกนนี้สามสิบหกแผ่น แกนน้อยมาหน่อยนะครับ เอ่อกำหนดเวลาเพื่อปล่อยถึงเที่ยงนะครับ อ๋อต้องเร่งปล่อยหน่อย แกนี้ไปเรียกว่าครับสลาอ้วน
ทางขึ้นครับแต่นี่ครับสามสิบหกครับผมสามสิบหก
สามสิบหกแผ่นครับ
ถึงนะขึ้นแหละ
เอาเนี่ยมาปากับเจ้าฝางครับ
ผมเปิดแกนร้อยปลายกันเนอะ
กล้าผ่าออกมาจากหงยานะครับ ใจสู้ครับ
ล้างไฟออกจากหงยาวเลย
ล้างไส้มาครับ
รูปน้ำมันใหม่ล่ะ
ไฟกด
มาติด
เที่ยวเฮิงไงเที่ยวเฮิง
จุดตรงนี้ไงไม่ได้
เออจุดเดี๋ยวคน
วางลงนอกกับ กำมูเลย
อย่างนี้ผมอยากหน่อย
แกนี้แกน้อยลงมาหน่อยนะครับสามสิบหกแผ่น
โอ้ตกละ โอ้ ทางขึ้นนะ
เดี๋ยวแกนใหญ่
ไปแล้วตัวหรอ
เอาเด้อ เอาจริงอะ
ให้เราขอตัวแล้วตึ้งตึ้ง
บอน้ำหัน
นะ
เอาละครับจะขึ้นทำแกแล้วเนอะ
แกน้อยมืออ่ะ จับมากับว่าใด
เอาจุดจุดจุด จุดเลย หายใจลงมาแล้วนะ เอออย่าปิวนะ เดี๋ยวปากซีกเนอะ เอาละครับปล่อยไปแล้วครับ แกนที่สองครับ
คาวิหารนะแกน
สาราอย่าโป้นสังคาวิหารไปแล้วนะครับ ตามกันไปติดๆครับขึ้นเหนือหมดครับประเดี๋ยวนี้ ในคู่ให้มีตั้งเหนือขึ้นมาตั้งเหนือหมดประเดี๋ยวนี้ แกนี้เจ็ดสิบสองแผ่นครับ
กันนักติดโลมากันแรก
แกนที่สามครับวันนี้ เอาละครับ
นอนไปรู้น่ะ โอ้วันนี้อันนี้เข่งว่าเรียกดำหิงบ่
เดี๋ยวสายทำอันถ่ายจริงแล้วเอาสักสูบบุหรี่
ควันยังมาเต็มเลยนะครับ เอามันดำเหมือนน้อยกันเนอะ
เก่งนักแกหวานเนอะ
อันนี้มีเครื่องบินอยู่
ลงมาเนอะ
หกลำ
ลาก ต้องเข้าอย่างไรวะ
ไปแล้วครับแกนที่สาม ตั้งแท็กเคยกันเนี่ย เอาแล้วครับเครื่องบินลงมาแล้วครับ เครื่องบินมาแล้วครับ ล่อนไปแล้วครับล่อนไปแล้วครับควันสีมาแล้วครับ ล่อนไปแล้วครับควันสีมาแล้วครับ อ่าแล้วครับเครื่องบินครับ อ่าแล้วครับเครื่องบินเครื่องบินลงมาสองลำครับ อ่าครับ หมุนอยู่บนฟ้าแล้วครับเครื่องบิน เครื่องบินครับ อ้าวห่างลงมาแล้วครับว้าต้องห่างยาวขนาดนั้นโอ้โห อ๋อ แค่นี้ห่างยาวครับ
ร้อยล่านี่ใครแม็กเปิ้ลหน่อยละ
อันนี้ไปแปลง ออกไฟข้าวต้มนะครับ นี่นะครับกรรมวิธี
อ่ากรรมวิธีมัดไปเนาะ คือมันเหมือนข้าวต้มมัดครับเขาเลยเขาบอกไปข้าวต้มนะครับ อ่า จะเอาทางมะพร้าวนะก้านมะพร้าวเนาะ
ก้านมะพร้าวนะครับ
มาเหลาก้านมะพร้าวมันเหลาแปลงหางมันเนาะเป็นของหาง
นั่งนักเรียนต้องเลย
โกะนี่ให้ห้องกู้ภัยเดียว หลุดละ เอา
เรียมต้อง
เอาไส้มาทอดกรอบแหม่ได้กับลาบ
กับลูกเหรอ
ไอเอกไปไหนล่ะไม่บ้านละ เอออย่างอย่างหัวนะ
เนี่ยครบอ่ะ
อ่า
เรียบร้อยแล้วครับบอกไฟข้าวต้ม
ก็จะเป็นอย่างอี้นะครับ
มันก็ตัวเรียบร้อยแล้ว
โอ้ข้าวไฟบัดติด ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อันนี้ของชาวบ้านแก่ไว้หน่อยเลยเนี่ย
อันนี้แกนแกนที่สี่ลูกที่สี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันจะยาวเกินไปนะครับก็จะแบ่งไว้เป็นสองคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับมีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นให้ดูนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ อ๋อ อันนี้สีขาวสีแดงขายหอยอีซูซุอ่ะ